ใครๆก็เข้าครัวสวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาทำไอศครีมรสคลาสสิกรสหนึ่งกันนะคะ ที่พูดชื่อแล้วหลายๆคนน่าจะรู้จักค่ะ เป็นรสมอคค่าอัลมอนด์นะคะ ค่ะ ก็รสนี้นะคะจะทำได้ไม่ยากเลยค่ะ เราจะใช้ base เป็น base ไอศครีมมอคค่าค่ะ แล้วก็เอาอัลมอนด์มาใส่เป็น mix in ทีหลังนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะใส่เป็นมอคค่าอัลมอนด์ fudge ก็มาใส่ fudge เพิ่มก็ได้ แต่วันนี้โอทำแค่เป็นมอคค่าอัลมอนด์นะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับส่วนผสมไอศครีมมอคค่าอัลมอนด์นะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็จะมีเป็นนมสดค่ะ ครีม น้ำตาลทราย อัลมอนด์คั่วสุกค่ะ กาแฟสำเร็จรูปนะคะ ผงโกโก้ค่ะ dark chocolate chip นะคะ หรือว่าใช้เป็นช็อกโกแลต couverture ก็ได้ค่ะ coffee extract ค่ะ กลูโคส ไข่ไก่ค่ะ เกลือ แล้วก็น้ำร้อนนะคะ ค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มทำไอศครีมมอคค่ากันเลยค่ะ เป็นมอคค่าอัลมอนด์นะ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นนะคะ เราจะมาใส่ตัว ช็อกโกแลตนะคะ เป็นช็อกโกแลตชิพละลาย อันนี้โอละลายให้แล้วนะคะ เป็นละลายด้วยไมโครเวฟค่ะ สิบห้า วินาที แล้วก็เอาออกมาคนแล้วก็กลับเข้าไปละลายใหม่นะคะ อ่า แล้วก็เอาออกมาคนใหม่ ทำจนกระทั่งมันละลายดีอะค่ะ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ เราใส่ช็อกโกแลตลงไปก่อน ในขั้นตอนนี้เราจะละลายพวกช็อกโกแลตโกโก้ แล้วก็ ผงกาแฟสำเร็จรูปเข้ากันนะคะ แล้วก็ใช้น้ำร้อนนะคะ ละลายด้วยกันหมด ก็เดี๋ยว นี้ใส่ช็อกโกแลตลงไปเลย ช็อกโกแลตนี้เพิ่งละลายเสร็จเลยค่ะ มันอุ่นๆอยู่นิดนึงนะคะ เราก็ใส่โกโก้ลงไปค่ะ คนให้เข้ากัน เราจะทำให้มันเข้ากันดีระดับหนึ่งนะคะ เราค่อยไปผสมรวมกับส่วนผสมอื่นอีกทีนึง แต่ถ้ามันละลายไม่หมดยังไงก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวมันก็ไปละลายในพวกนมหรือไข่อีกทีนึง แต่เราอาจจะพยายามละลายส่วนผสมร้อนๆเข้ากันก่อนค่ะ เพื่อให้อย่างอันนี้เป็นน้ำร้อนมันจะได้ไม่ร้อนเกินนะคะ เดี๋ยวไปโดนไข่แล้วไข่มันจะจับตัวเป็นก้อน นะคะ นี่ใส่น้ำร้อนลงไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ผงกาแฟค่ะ ก็เดี๋ยวใส่ทั้งหมดนี้ค่ะ แล้วคนให้เข้ากันดีก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคนอีกนิดนึงก็เข้ากันดีละ เดี๋ยวมาดูกันก็ได้ว่าเดี๋ยวตอนเข้ากันดีแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวคนให้ก่อน นะคะ นี่ส่วนผสมกาแฟพอคนกันดีแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันก็จะคล้ายๆกับเป็นก้อนๆคล้ายๆเพสนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่รวมกับพวกส่วนผสมไข่อีกทีนะ ในระหว่างนี้เราจะมาตีไข่กับน้ำตาลก่อนนะคะ เดี๋ยวพักไว้ก่อน อ่า นี่ เราจะมาตีไข่กับน้ำตาลให้น้ำตาลทรายละลายกัน นะคะ ก็จะใส่ไข่ลงไปเลย ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ใส่ไปหมดเลย กลูโคสนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ เกลือใส่นิดเดียวนะคะ ใส่หมดนี่นี่กินไม่ได้เลยค่ะ เค็ม นะคะ ใส่นิดเดียว ให้พอเพิ่มรสชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะคนให้ น้ำตาลทรายละลายนะคะ เราจะคนอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ ให้น้ำตาลละลายดี แล้วก็ไข่มันจะดูฟูๆหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครมองว่ามันยากเกินไปเนี่ย ก็ให้ใส่นมลงไปเล็กน้อยก็ได้นะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดู มันจะช่วยเพิ่มส่วนของของเหลวลงไปหน่อย แล้วมันจะ คนให้น้ำตาลทรายละลายง่ายขึ้น ไข่ที่โอเลือกใช้นี่เลือกไข่พวกที่เลี้ยงในฟาร์มปิดนะคะ มันจะ ปลอดเชื้อกว่า หรือดูพวกไข่พาสเจอไรส์ก็ได้ เดี๋ยวโอคนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ แล้วก็พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วเนี่ย เราก็จะมาใส่ไอ้เจ้าเพชร อ่า ช็อกโกแลตโกโก้กันนะคะ ตัวนี้ ค่ะ นี้ก็น้ำตาลทรายค่อนข้างละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ตัวโกโก้ผสมกาแฟของเรากันเลย เดี๋ยวใส่ลงไปคนให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะ เนี่ยเราก็คนจนตัวช็อกโกแลตละลายดีนะคะ ก็พอมันละลายดีแล้วเราก็เอานมใส่หมดเลยค่ะ แล้วก็ใส่ครีมค่ะหมดเลย แล้วคนให้เข้ากันดีอีกทีนึงนะคะ ค่ะพอเราใส่นมกับครีมคนให้เข้ากันดีนะคะก็มาใส่ Coffee Extract กันค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวอ่าคล้ายๆกับตัวสกัดกลิ่นกาแฟอย่างนั้นนะคะเหมือนเราเคยได้ยินพวก vanilla extract อะไรอย่างนั้นใช่ไหมนี่ก็เป็นเหมือนกันแต่เป็นกาแฟ ไม่ใช่วานิลา ก็คนให้เข้ากันค่ะอ่าพอมันเข้ากันดีอย่างนี้แล้วนะคะก็เอามาใส่กล่องทัพเปอร์แวร์กันค่ะ ก็กล่องอะไรก็ได้นะคะที่เข้าช่องแช่แข็งเราไม่แตกนะคะ ใส่ให้หมดเลย เดี๋ยวอยู่นิดหน่อยไม่เป็นไร ค่ะพอเราเอาใส่กล่องดีแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราปิดฝาแล้วเอาเข้าช่องแช่แข็งกันนะคะเราก็ทำตัวเองเหมือนเครื่องทำไอศครีมค่ะก็คือทุกประมาณสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะออกมาคนทีนึงค่ะเวลาคนก็พยายามคนรอบๆด้านของตัวกล่องให้ดีนะคะเพราะว่าพวกเกล็ดน้ำแข็งอะค่ะจะมาเกาะอยู่ตามพวกนี้นะคะก็คนคนแล้วคนเข้าข้างในแล้วก็เอาเข้าช่องแช่แข็งใหม่ออกมาคนใหม่ทุกประมาณชั่วโมงนึงก็ได้นะคะก็เดี๋ยวโอเอาไปแช่ให้ก่อนนะคะเดี๋ยวประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงมันจะเริ่มหนืดเริ่มเกาะตัวกันดีละช่วงนั้นเราจะเอามาใส่ mix in กันนะก็เดี๋ยวแช่ให้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าพอผ่านไปสักสี่ชั่วโมงแล้วเป็นยังไงนะ ค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะนี่ไอศครีมมอคค่าของเรานะคะผ่านไปประมาณสี่ชั่วโมงแล้วค่ะ นี่ก็จะเห็นว่าไอศครีมของเราค่อนข้างจะตักง่ายนะคะแต่ว่าน่าจะตักง่ายเกินไปที่จะทำเป็นไอศครีม hard serve นะในขั้นตอนนี้ค่ะเป็นขั้นตอนที่ไอศครีมเริ่มเหนียวเหนียวแต่เกือบจับตัวเนี่ยเป็นขั้นตอนที่เราจะใส่ mix in กันนะคะตัวนี้ค่ะเป็นอัลมอนด์ของเรานะคะเราก็จะใส่ค่ะใส่เข้าไปแล้วก็คนให้ทั่วเลยค่ะให้มันกระจายอยู่ทั่วกล่องนะคะเวลาเราทานจะได้ทานอัลมอนด์ได้ทุกคำนะคะก็เดี๋ยวโอจะใส่แล้วคนให้ทั่วให้นะคะแล้วพอเราทำเสร็จเนี่ยเราก็จะเอากลับเข้าไปช่องแช่แข็งอีกนะคะแช่อีกประมาณสักสองชั่วโมงอะค่ะให้มันแข็งตัวดีค่ะแล้วก็จะใช้ได้ละก็ทานได้นะคะเดี๋ยวโอคนให้แล้วก็เอาไปแช่แข็งให้นะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าตอนแข็งตัวแล้วเป็นยังไง นี่ค่ะไอศครีมมอคค่าอัลมอนด์ของเรานะคะผ่านไปประมาณหกชั่วโมงแล้ว ก็ดูได้ค่ะอันนี้จะเริ่มแข็งตัวดีแล้วนะคะ น่าทานมากเลยนี่โอตักไว้เป็นลูกๆไว้ให้สองลูกเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ใส่ทั้งสองลูกเนาะ สามลูกแล้วกัน ค่ะแล้วก็ แต่งด้วยถั่วหรือช็อกโกแลตตามต้องการเลยนะคะ มา ค่ะ ก็แต่งง่ายๆแค่นี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาให้ดูดิ นี่นะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไอศกรีมมอคค่าอัลมอนด์ของเรานะคะ ค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ food travel dot ที วี วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย